แก่เบิดแล้วโหระพาก็ได้บ่มีผู้กินแล้วก็ดี โอ้ยปลูกไว้ก็หาผู้กินบ่มีเนาะพี่น้องเอ้ย สิ่งของในสวนปลูกบ่หลายก็ยังบ่หลายคือเก่าครับพี่น้อง หญ้าก็เริ่มเกิดเต็มอีกแล้วบ่ได้เข้ามาจักเทื่อ เฮ็ดทางใดแน่พี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้น หญ้าก็เกิดขึ้นเต็มเบิดละ <laughs> บักเขือก็เริ่มออกดอกกันตัวนี้ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศทุกหม่องทุกวันครับผม วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมาทักทายกันช่วงนี้ก็อยู่ที่ในสวนอีกมื้อนึงครับพี่น้องเรื่องที่ว่ามื้อนี้ไปไสบ่ได้ครับพี่น้องผม แม่บ้านบ่อยู่บ้านมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดครับผม อยู่บ้านผู้เดียว หน้าก็บ่ได้ไปครับพี่น้องมื้อนี้ตัดใบเขาบ่ทันแล้วดอกมื้อบ้านก็เครื่องนอกอีกครับพี่น้อง ไปไสบ่ได้ครับพี่น้องมื้อนี้มาสวนหลังบ้านสิมาตัดแต่งใบผักออกจักหน่อยก่อนครับพี่น้องผม เวลาว่างๆครับพี่น้องไปไสบ่ได้ก็เฮ็ดในสวนนะครับผม นี่โหระพา ปลูกไว้แก่ออกดอกแล้วครับพี่น้องถ้าเราบ่ตัดดอกเพิ่นสิ แห้งเหี่ยวไปเลยเลยครับพี่น้องผมนี่ถึงเพิ่นแก่แล้วเพิ่นก็ออกดอก เพิ่นหล่นลงนี่ได้มันก็เกิดใหม่ครับพี่น้องผม ตัดออกไว้จักหน่อยก่อนให้เพิ่นแตกใหม่ ฝนกำลังตกครับพี่น้อง นี่ก็สิมาแต่งสวนกล้วยย่ำอยู่นี่เบิ่งมะเขือที่ผมทำสาไว้เริ่มออกดอกแล้วครับพี่น้องนี่เริ่มออกดอกแล้ว นะครับถือฟ้าถือฝน จะตัดโหระพาจักหน่อยก่อนครับพี่น้องตัดให้เพิ่นแตกใหม่ก่อน โอ้ยปลูกไว้ก็มีผู้กินพี่น้องเลย ตัดยอดมันออกก่อน ตัดแตงใหม่ก่อน ให้เพิ่นแตกกิ่งแผ่ออกครับพี่น้อง ถ้าเราบ่ตัดเพิ่นก็จะบ่แตกเด้ครับพี่น้องบ่แตกกิ่งนะครับผม ตัดออกก่อนมันแก่เหรอ ตัดแตงออกใหม่จักหน่อยก่อนครับผม ไปไสบ่ได้ดอกมื้อนี้ก็ได้ อยู่บ้านผู้เดียว ลูกสาวก็ไปกับแม่เพิ่น ปลูกไว้ก็จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยปลูกไว้ซื่อๆดอกบ่มีผู้กิน กินอยู่ล่ะมันกินบ่ทัน เพราะของมันก็หลายอย่างนะครับพี่น้องจักสิกินได้เนี่ย บ่กินก็ตัดออกไว้ครับพี่น้องให้มันแตกไหม ตัดกิ่งออกก่อน ตัดยอดตัดดอกเพิ่นออกครับพี่น้องแต่ว่าสันเพิ่นสิบ่ มันสิแก่เลยเหี่ยวเฉาไปเลยเด้ครับพี่น้องโอ้พริกก็มีตัวนี้ ปลูกพริกไว้ได้ยามใดนี่ปลูกผสมไว้นี่บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ โอ้ยบ่ใหญ่แล้วพริกมันอยู่กับโหระพา โหระพาท่วมเพิ่นเบิดล่ะ นี่ครับตัดออกเพิ่นแก่แล้วนะครับผมเนี่ยตัดออกไว้ เออฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมันคือฮ้อนคักแท้ เข้าฝนบ่ฝนใหญ่สิมาบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นอ่อนเพิ่นเกิดเต็มอยู่นี่ต้นอ่อนโหระพา หลายครับ ตัดออกก่อนเทื่อฝนตกมาให้เพิ่นแตกใหม่ครับพี่น้อง ตัดกิ่งตัดยอดครับพี่น้องผม ปลูกพืชกินใบให้ตัดยอดมันมาตัดดอกขึ้นมา ปลูกพืชกินผลให้ตัดใบปลูกพืชกินใบให้ตัดดอกขึ้นมา จังซี่แหละครับกะเพราโหระพาถ้าเพิ่นออกดอกเขาก็ตัดออกครับพี่น้องเพิ่นแตกใหม่ เขาก็จะได้ยอดอ่อนเรื่อยๆครับพี่น้อง ถ้ามาตัดออกมันก็นี่แหละมันจะเป็นลักษณะนี้มันก็จะสุดเลยนะครับพี่น้องถ้ามาตัดออก นี่มันจะเปลี่ยนใหม่เบิดในคลองโฟมมันจะเฮ็ดใหม่หาดินใหม่มาใส่มันดินมันแข็ง เฮ็ดใหม่เบิดล่ะ แต่พอท่านมีเวลาพี่น้องเอ้ยอยากได้ให้ในหน้าท่านแล้วอยู่ ว่านไปตัดใบเขากับว่าแล้วซ้ำ เครื่องนอกอีกพี่น้องเอ้ย เครื่องไปสอมใหม่ใหม่ ตัดใบเขากับว่าแล้ว ที่หลับพี่น้องเนี่ย ที่ผู้กินเนี่ยตัดออกซื้อๆเด่น ตัดออกซื้อๆเป็นแตกไหมครับพี่น้องผมเนี่ย ไม่ผู้กินเลยเนี่ยตัดถิ่ม มักปลูกซื้อๆครับพี่น้องแต่ก็บ่มักกินเป็นไรหรอกมักปลูกครับผมเป็นคนมักปลูกมักเฮ็ด ที่ว่าให้กินก็บ่กินไปได้หรอกครับพี่น้องผมนี่กล้วยผมก็สิตัดถิ่มคือกัน มันบ่ได้ผลครับพี่น้องผมสิแต่งใหม่เลย เอาไว้บ่ได้เกิดประโยชน์หยังครับพี่น้องนี่ตัดถิ่มเลย ผมสิปลูกแนวใหม่ครับพี่น้องเอาไว้บ่ได้หรอกสิตัดถิ่มหมดเลย นะครับกล้วยในสวนนี่ แต่ผมสิหาผักหาหยังมาปลูกผมสิเอาใบใหม่มาลงเอาใบใหม่มา ลงทับใหม่ครับพี่น้องปรับปรุงดินใหม่ก่อน ดินเพิ่นจะเริ่ม นั่นนะครับพี่น้องดินเพิ่นจะเริ่มแข็งแล้ว เป็นดานเวลาเรารดน้ำบ่ลงครับพี่น้องผมมันเป็นดินทราย แล้วก็จะหาใบใหม่มากบผมเอาลงมาเนี่ยแหละนี่ใบใหม่ ถ้าบุญเป็นใบม่วงใบหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องในสวนนะครับเดี๋ยวมาลงไว้ เอามาลงไว้ก่อนที่นี่ให้เป็นไอ้ปุ๋ยหมักที่นี่นะครับพี่น้องผม ส่วนกล้วยมันเดี๋ยวผมก็จะตัดถิ่มว่าอะไรนี่เนี่ย มันต้นน้อยๆนี่สิว่าไว้นะครับผมเนี่ย ตัดถิ่มเลย โอ้ยใบโหระพาหลาย บ่ไว้ดอกครับพี่น้องเอาไว้ก็บ่ได้ เป็นแต่ได้กินหน่วย แม่เป็นหน่วย สองหวีขอรออยู่ครับพี่น้องว่าสิเป็นหยังย้อน โอ้ยอากาศก็ร้อนครับพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่แดดก็บ่แดดแต่ว่าร้อนครับ ฮะ มุ้ยผู้อยู่หน้าบ้านนี่ครับพี่น้องมาเฮ็ด เดี๋ยวสิไปเบิ่งหน้าบ้านก่อนครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ